เบิดเว้ย
เอ้าเบิดเลยเบิดนี่
ว้าย
อุ้ยพาแต่ว่าเบิดเลย
เออ
โอ้ย
ว้าบาดนี้
ใครบอกข้าจะว่าเว้ย
ข้าจะเว้า
อุ้ยข้าแต่ว่ากินเบิดปลาล่ะ
ไม่
ว้าย
เอากินเอาไปมาโลโบอิ่มสำเด้เหลืออยู่คำหนึ่งเอาไหม
บ่ทันซ้ำอุ้ย น่าแต่ของคอยนี่บ่
เออเออเอาไหมเหลือคำหนึ่ง
อือ นี่ครับคำสุดท้ายครับพี่น้อง
คำสุดท้ายเมียงาม
ง่ายเมื่องาม
<laughs> ตายเลย
ก็แต่เว่า
ข้าแต่ว่าไอ้หมดเขากำลังโปรโมทไอ้ทางช่องเพิ่นให้
คำสุดท้ายเมียงาม
ข้าวกระเบิดบาทเลย
เอ้ยเขากระเบิด เขากระเบิด
เขาเต็มที่เบิดไปเลยมัน
เกี่ยงตับ
เกี่ยงตับ
เบิดทุกอย่าง
อ่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้ช่องธนวัตน์วิถีชีวิตบ้านโนนเจริญครับ พาพี่น้องครับมาชมบรรยากาศ กับทีมงานครับ อ่าจัดเมนูครับผมแนวมาย่างมากินครับ เป็นกระเพาะหมูครับผมจั่งใดก็พาพี่พาน้องมาย่างมากินนำกันครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ไฟกำลังเอ่อสิสุกแล้วครับนี่ไฟแรงคือหยังครับพอดีย่างครับผม มื้อนี้ครับก็สิเอาเอ่อกระเพาะหมูครับหลังจากที่ย่างแล้วครับก็อีกส่วนหนึ่งครับสิเอามาก้อยกินครับผมกับทีมงานครับแซ่บๆนำกันครับ
เว้ยแล้วเลยเด้อ
ฮะฮะ พี่น้องพี่น้อง
โอ้มื้อนี้ได้เมนูหยังน้อมื้อนี้
นี่มื้อนี้ก้อยไอ้ กระเพาะกระเพาะหมูพี่น้อง
ก็กระเพาะหมู
อ่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเบิดพี่น้อง
ครับ
มือคุก
สุดยอดเลยแหละ
ข้าวคลุกข้าว
กินกินมือคู่คนนี้หัว
อุ้ย
เยี่ยศอก
ไม่อยู่พุ่นละ
อุ้ย ยอด
โอ้เฮ้ย
พี่น้อง นี่ง่ายๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
อืม สัวๆเลย
แซ่บๆอีหลีเนาะ
หัว บู ย
อ่ะ
พี่น้องเอ้ยี
คือบ่ม
อืมมันธรรมดาเลย
มาพี่น้องมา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 
มีบักทั่วครับ
นั่นบักตัวหน่วยน่ะนะในตู้ในในฮะอันอาหาร
บักทั่วกับบักทั่วผู้
หน่วยบักไงนะบักตัวผู้ก็มี
เออ เอาตัวพวกก็มีโอ้ย
แปลมาแม่
พี่น้องเอ้ย
อ่ะพี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับ
ฮะ ก้อยก็เรียกว่าก้อยกระเพาะหมูเนาะ
ก้อยกระเพาะหมู
เดี๋ยว
เยอะสุดยอดเลย
อืม
ตรงไหนจัดมา
อืม
มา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 เปิดฝา
มามามาเปิดฟ้าครับพี่ข้าวมามา
เปิดผาเปิดผา
อืมเขา เขาเย็นเย็น
อุ้ย ร่มเย็นเลย
มันเขานอน
มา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 พี่น้องมา
พาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม
เขาเย็นเย็นมันเขานอน
เด้อพี่น้องเด้อเด้อเด้อ
เห็นบ่ล่ะ
มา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  มาหามากินมากินข้าวนี่
อืม มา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 
ครับตัวนี้สินี่สิเป็นย่าง
อืม
นี่เป็นย่างกับกระเพาะหมู
อืม
แต่ว่าตัวนี้พ่อเฮาย่างแล้วก็ขึ้นจากเป็นก้อยเอ้ยเป็นก้อยเนาะเอิ้นเนาะเอิ้นเป็นก้อย
อืม อืมก็
ก้อยเดียวนี่แหละ
อืม
ก้อยแซ่บๆนำกันครับ
ก็แซ่บสุดยอดเลย
อืมตัวนี้มาย่าง
อืม
จำจุหล่นโอ้ยถึงอยู่บ่ครับ เอาออกที่นั่นนี่นี่เอาออกมันจะบ่ขวางอืม
นะเดี๋ยวออก
อืมออกเลย
อืม
มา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 
เอาพี่เออไม่น้ำเจ้าผมบอกเขาเสียเขาไม่เสีย
อืม ฮะ
ใส่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดิโอไม่กินเหรอ
อืม
หืม
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ย
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกัน
โอ้ย ตัวมันจังแม่น
กินแล้วก็หันมาใส่กล่องน้ำด้วยเสีย
อืม
ใจเนาะเวลา
ข้างๆสิมีรถผ่านเนาะครับก็สิถามกันคุยกันนะครับเนาะ
อืม
ก็พอดีเราก็คุยกับทีมงานครับ
คุณไปกินเบียร์เหล้าใช่เหรอ
คุยกับทีมงานว่าสิเฮ็ดเอ่อ
อืม
ซีรีส์ต่อไปแม่นบ่
ครับครับ
เป็นซีรีส์
อืม
ตลกอีก
ก็อีคือเรา
เป็น อี ที่เท่านี้ที่แปดหรือเก้าหรือแปดมั้งเนาะ
จำจำ
อี พีแปด
จำบ่ได้
เราส้มพี่น้อง แต่มื้อนี้เราก็
อืม
จัดเมนูยำแลงๆครับพี่น้องเอ้ย
อืม เลิกจากงานมาเมื่อยๆ
กระเพาะกระเพาะอืม
พักกับบ่มีจานใส่
โอ้ยกินแบบบ้านๆเฮาเนาะ
อืม
อืม อ่า
จานใส่ผักกับบ่มี
อืม
อืม ต้องเออ
ก้อยกระเพาะหมู
แบบบ้านๆ
เขาก็เย็นเย็น
อืม
มันเขานอน
โอ้เสียก็เจ๋งดีนะวะ
อืม
เสียเบิดปรุงเองเลยบ่นี่
เออ
มา
อืมปรุงเองเลยมั้ย เป็นจั่งใดฝีมือ <laughs> อย่าว่าเด้อ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอเคน้อง
แสดงว่าเอามาขายเลยบอกกระเพาะ
มีแล้วมีแล้ว ที่ร้าน ที่ร้านเอ้าโปรโมทซะเนาะ
เออโปรโมทร้าน
ที่ร้าน ที่ร้านผมเห็นสิมีอาหารอาหารสดครับแล้วก็อาหารทะเลก็มี
อืม
เป็นลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้นฮอต ฮอตฮอตดอก
อืม
ก็มีเป็นลูกชิ้นปลาชิ้นหยังมีครับ
ขายอาหารสดส่งทั่วประเทศเนาะส่งลาวพร้อม
ครับอาหารสด ส่งส่งลาวครับผม
ส่งต่างประเทศ
อืม
แม่นครับ ก็มี บางส่วนก็ไปส่งหั่นแหละคือว่าเนาะ
อืม
นับตลาดนำอีก ลูกค้า
โอ้แซ่บแต่ว่า
อยากกินหยังไงหยังกะ
นี่ถือว่า
มาติด
อืม
มาโปรโมทเป็นบ่
ติดตามได้โปรโมทครับโปรโปรโมทไปเลย
โอ้มาโปรโมท
พุ่งเรานี่นุ่มเนาะ
อืม แบบนี้เนาะ
นี่
อืมแซ่บ
พุ่งมาจาก บริษัทซีพี
มาจากฮ่องกงบ่นี่
อืม
บริษัทซีพี
อืม
เพิ่นสิมีเบิดเลย ของบริษัทควาเรนควาเรนแต่ของใส่ของบริษัทซีพีเบิด
อืม
สิเป็นไก่เป็น
อืมบริษัทได้ปะบ่ดีบ่
<laughs>
โอ้สุดยอดเลย
กินแบบบ้านๆครับ กินแบบลูกทุ่ง
อืม
อย่าอย่าไปมองเป็นแนวอื่นว่าพวกเฮาสร้างภาพบ่พวกเฮากินกันแบบนี้เลย เอากันแบบให้เห็นโลด
เดี๋ยวพี่น้องสิรอรอชมเอ่อ ทางทีมงานเพิ่นขึ้นเวทีเนาะ จากงานไอ้งานแต่ง
อืม
พอดีผมถ่ายถ่ายเก็บบรรยากาศไว้แล้ว
อืม
เดี๋ยวสิ
อ๋องานแต่งบ่
งานงานแต่ง เมื่อวันที่เอ่อสิบ สิบเจ็ดหรือสิบแปดสิบเจ็ดเนี่ยเนาะ
สิบแปด
สิบแปดบ่เออ
ครับสิบแปดครับ
วันที่สิบแปด ผมถ่ายบรรยากาศไปอยู่เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องมาลองมารอชม ฝาก
จะได้ก็
ก้อย
นะครับเนาะ
ฝากส่องของดีบ้านเฮาเลยเด้อ
อันนี้แห้งจังเนาะ โต้ยเลยว่ะ
ฝากของดีบ้านเฮานำ แล้วก็ฝากเอ่อกดแชร์กดติดตาม
แต่อ้อมแม่ก็ว่าคักแต่เด้
อืม
กดคอมเมนต์คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะครับพี่น้อง ทีมงานก็เป็น นักแสดงนักแสดงนะครับเนาะ
ครับ
ข้าไปเป็นนี่
อืม
เฮ็ดซีรีส์ตลกตลกเฮฮาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ นี่ก็ เฮาก็มากินข้าวกันมาคุยกันเว้ากันว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเฮ็ดเอ่อซีรีส์อิหยังดี เดี๋ยว เป็นจั่งใดก็ ฝากรอชมนะครับพี่น้องครับ อี พี น่าจะเป็น อี พี ที่แปด แปดหรือเก้าผมก็จื่อไว้ลงเดี๋ยวบัดนี้ เฮ็ดคลิปเองถ่ายเอง ลง มันก็ โอ้ยสุดยอดเลย
แบบดูถันมาหาคำคำยังไงนะถันมาหา เอาเร็วๆที่เรากิน
จะได้เสียเขาแล้วว่าเราบอกเขานะ
ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ด
อืม
ก็พอดีมันก็เป็นงานแต่งพอดี
อืม
ก็พอดี พองาน ก็เลยมาชมบรรยากาศตั้งวงดนตรีครับเนาะ
เอาไปมาเบิดนี่
ก็สิเป็นวงของไอ้
มันสิบ่เบิด
ของดีบ้านเฮาเพิ่นรับรับงานเอ้าเฮาก็โปรโมทนำเนาะ
เออ
เอ่อช่องช่องเอ่อ ของดีบ้านเฮาเพิ่นก็มี เปิดคอนเสิร์ต รับ เอ่อว่าเป็นงานงานแต่งงานงานแต่งงาน บวชงานหยังก็ต่างๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็รับ
ครับ
จะได้ก็ ผมจะใส่คอมเมนต์ไว้ให้เด้อว่าพี่เบอร์ติดติดต่อนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิลงให้
ครับผม
ครับ
ครับผม
ว่ารับรับงานรับหยังอยากแจ้งจ้างเป็นงาน ต่างๆ
แบบบันเทิงเนาะ
มันก็รับเพิ่นเล่นได้เบิดครับ แต่ว่าเล่นนี่ จอดครับผม มีแค่สามชิ้นแต่ว่าโหดมันเลยเด้อ
เอากด
รอเบิ่ง
เอาไปมาบุอิ่มทำ
รอเบิ่งคลิปครับจะได้รู้ว่า
เนาะ
เพิ่นฝีมือเพิ่นนี่เป็นจั่งใด
อิ่มอ่ะ
อ่าครับ
เบิดด้วย
เอ้าเบิดเลยบ่นี่
ว้าย
อุ้ยข้าแต่ว่าเบิดเลย
เออ
โอ้ย
ว้าบาด
ใครบอกข้าจะว่าเว้ย
ข้าจะเว้า
อุ้ยข้าแต่ว่ากินเบิดปลาล่ะ
ไม่
บ่ทันซ้ำอุ้ย
เอากี้เอาไปมาโลโบอิ่มสำเด้เหลืออยู่คำหนึ่งเอาไหม
อ่าแต่ของคอยนี่บ่
เออเออเอาไหมเหลือคำหนึ่ง
อื นี่ครับคำสุดท้ายครับพี่น้อง
คำสุดท้ายเมียงาม
มึงอ่ะเดี๋ยวเรื่องงาม
<laughs> ตายเลย
ก็แต่เว่า
ข้าแต่ว่าไอ้หมดเขากำลังโปรโมทไอ้ทางช่องเพิ่นให้
เออ อืมคำสุดท้ายเมียงาม
อื้อหือ
ข้าวกระเบิดบาทเนี่ย
โอ้ยเขากระเบิด เขากระเบิด
เขาเต็มที่เบิดไปเลยมัน
เกี่ยงตับ
เกี่ยงตับ
เบิดทุกอย่าง
อ่า
อืม
เอาละครับพี่น้องครับ
เหลืออยู่แจวอ่ะเอ้าไปสิเอา
กาสีอำลาพาจากพี่น้องครับ
มา
อืม
ฝาก
ไปเจอกันเอพีหนาเนาะ
ฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม
ครับ
ทีมงานซีรีส์
อำลาพาจากเป็นเนี่ย
ซีรีส์โขนนบกครับฝากให้เพื่อนๆ
ครับ ครับ
ฝากให้เด้
ครับผม
อครับ
ผมบังวีครับผม
อืมไป
ฝากนะครับเด้อ
ครับ
ผม
อืมซีรีส์โคลุ้นโบครับ
มาหาครับฝากให้เด้อช่องของดีบ้านเฮาแล้วก็ธนวัฒน์วิถีชีวิต
ครับ
บ้านโนนเจริญ
บ้านโนนเจริญแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับเฉลิมชัย
ครับผม
Chanal ครับ
อ่า
ทีมงานเดียวกันครับ
ฝากติดตามฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
โอเคครับผม
อ่าทางเจ้าเนี่ย
ผมแอร์รักไทยครับ
เอาง่ายๆเลย <laughs> บ่บอกเขาฟัง
มีแนวสีเว้าแซ่บ
โอเคครับผมกสิอำลาพาจากพี่น้องไปครับ
ครับ
มื้อนี้ก็กินปลาผมเมีย <laughs> จบจ่อย
เอากับเบิร์ด
มัวแต่ว่า
โอเคครับผม
ก็ดีครับผมครับ
โอ้ยบ่อิ่มสัมหามเอ้ย
<laughs>
เอามาน้อยโพดเว้ย
นั่นตัวตัวนี้แล้ว
ผมพ่อขี้แก้ว้
โอ ยมันเนี่ยดู
แซ่บอีหลีแม่
เออเออเหลือให้บังล่างบ้านเนี่ย
นอกโพดอีหลีนั่น